สวัสดีเด้อจ้าเอ้ย Tutaphafan ค่ะ มาค่ะ คลิปนี้ก็สิบอกว่าสิเหลอค่ะ มาเด้อจ้าเด้อ มานั่งตากแดดกับ Tutaphafan อยู่สวนหลังเฮือนค่ะ อากาศมันดีดีเบิ่งแดดเบิ่งแม่ มานั่งนำเอ้ยจักหน่อยเนาะ บ่ได้หนาวเด้อค่ะ พอดีพอดีอากาศ นี่บ่ค่ะท่านั่งตากแดดเอ้ยก็ได้ อันนี้ก็ท่านั่งตากแดดท่าประจำเฮือนเนาะ เวลาแดดออกก็แบบนี้เลยบ่ค่ะ นี่ค่ะ เงยหน้าขึ้นเลิศนี่ รับแสงพระอาทิตย์เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ โอ้ยจะแม่นมีแหง อันนี้ก็หลับตานำบ่ค่ะ มาค่ะนั่งไปนำเอ้ยจักน้อยเนาะจ้ะเนาะสามฮอดห้านาทีเนาะแป๊บเดียว ลมพัดเย็นๆซะค่ะ แดดก็ส่องอุ่นๆซะมีแฮงมีแฮง นั่งตากแดดนี่คิฮอดแม่เอ้ย Tutaphafan ค่ะ เพิ่นพานั่งดีดีนั่งตากแดดตอนเช้าๆนี่ คือว่าแล้วเนาะค่ะเนาะคนเฮาก็ มีเกิดแล้วก็มีตายจากกันเนาะ เวลายังมีชีวิตอยู่ก็ให้ความสุขคือกันเต็มที่นะจ๊ะเด้อรักกันเยอะๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ฮักกันแพงกันได้หลาย พ่อแม่อยากกินแต่ก็ซื้อเพิ่นกินค่ะ ตอนเพิ่นกินได้นี่ตอนเพิ่นอันเคี้ยวได้ อันดมกลิ่นเคี้ยวได้แควเคิวหยังบ่อันร่อนออกก็ ยังมีแควสำหรับเคี้ยวแต่อยู่ก็เพิ่นอยากกินเด้อคำซื้อได้ก็ จัดการโลดเด้อจ้ะเด้อผู้ใดก็ได้ ว่าเพิ่นอัน บ่อยู่แล้วมันคิฮอดเพิ่นเด้ค่ะ เอ้ยก็เว้าไปเต็กเด้อค่ะภาษาเอ้ยหั้นบ่ อันมาฟังนำกันเด้อจ้ะเด้อฟังแบบม่วนๆคนญ้อคนอัน แต่เลยก็ได้อันคำบ่เข้าใจก็เบิ่งเอ้ยให้มันจบคลิปก็เข้าสงสัยสิเข้าใจอยู่ค่ะคลิปนี้ก็พานั่งตากแดด แบบสไตล์เอ้ย Tutaphafan หน้าสวนหลังบ้านเด้อจ้ะเด้อ นั่งแบบนี้ก็เงยหน้าขึ้นหาแสงพระอาทิตย์ก็หลับตาเดี๋ยวนี้ก็ เป็นอัน จิตใจก็โล่งเลยค่ะ ลองทำไปเบิ่งเด้อค่ะเด้อเพิ่นก็ได้ จิตใจโล่งสงบจ้ะ มันนิ่งๆซินี่นะ นั่น มาค่ะ เอาเหมาะแล้วนะคะเจ้าน้องมันน่ะหึงโพดเนาะ อันนี้ก็นั่งตากแดดกับเอยแล้วแบบสไตล์เอย Tutaphafan ค่ะ อยู่สวนหลังเฮือนเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณหลายๆที่ติดตามเอยค่ะ สวัสดีเด้อจ้า